สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางเล่นทั้งวันนะคะ ทุกคน ใครมาทำอะไรไอ้นี่ <laughs> ทำไมมันยับยุยี่อย่างนี้นะคะ โอ้ยตายแล้ว ไป มันก็อยู่ของมัน ไอ้นี่ มันคือเป็นจังซี่เนาะ อ่ะ สวยงามพระราม 8 มันคือยับยุยี่แนวนี้เนาะค่ะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ นำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะ หมานเฮงปังไหมนะคะ ทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ แบตแอดหมด ขออนุญาตชาร์จแบตก่อน มานะคะ ตัวนี้แนวทางเล่นทั้งวันนะคะ พอไปกันได้ไหมเนาะนะคะ อ้าว หลังรัฐบาลไทยออกนะคะ ปังกันไหม โชคดีกันบ่เนาะ ใครหมาน ใครเฮง ใครปังดีใจด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นแนวทางที่เล่นได้ทั้งวันเลยนะคะ ไปได้ทุกหวยนะคะ แต่จะเข้าไม่เข้าแอดไม่รู้นะคะ เป็นกำลังวันนะคะ บางครั้งบางครานะคะ โอ้ตายละ สมุดข่อย บางครั้งบางครานะคะ อาจจะเข้าบ่อยนะคะ เข้าดีสายวงสายวินนะคะ มันมีสามตารางเลยก็พากันเลือกดูนะคะ อันนี้ก็เป็นวันพระนะคะ ทุกคน กันเบิ้ลกันหามเด้อ สีลาวเช้านะคะ ให้ไปที่ของวันที่ 18 นะคะ ให้ไปที่เด่น 901 นะคะ 92 93 94 นะคะ 02 03 04 12 13 14 ค่ะ ทุกคนนี่นะคะ เอาตามนี้นะคะ ทุกคน สายสอยดาวนะคะ สายสอยดาวหุ้นดาวปกคืนนี้นะคะ หุ้นดาวปกคืนนี้เนาะ 9614 นะคะ 057 นะคะ 9614057 นะคะ เด่นนะคะ 901 นะคะ 96 95 94 06 05 04 นะคะ 16 15 14 อันนี้ก็สายหุ้นค่ะ สายหุ้นนะคะ ลองพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ อ้าย ตายแล้ว โดนน้ำอีกแล้วสมุด นี่นะคะ แคปเลยนะคะ อันนี้เล่นได้ทุกดาวนะคะ สอยได้ทุกดาวเลยนะคะ แต่จะเข้าไหมแอดก็ไม่รู้นะคะ ทุกคน ลองดูนะคะ โอ้ หลักร้อยหลุดอีกแล้ว อัดคลิปไปด้วยนะคะ อัดคลิปไปด้วย ทำไอ้นี่ไปด้วย อันมันออกอิหยังก่อน 10 1037 โอ้โห นึกตั้งนาน หวยลาว อึนมึนงงนะคะ นี่ตามนี้เลยนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะเป็นแนวทางเล่นทั้งวันของสีลาวเช้านะคะ เราจะมีตารางให้นะคะ มีตารางให้ มีตัวเจาะให้นะคะ แต่ FC ก็ไปจับกันเอาเด้อ FC จับเก่งกว่าแอดอีกนะคะทุกคน โอ้ แอดเออได้มื้อนี้วันพระนะคะ วันพระ โอ้ย ปวดหัว มาดูนะคะ เล่นทั้งวันวันพระนะคะ กันเบิ้ลกันหามนะคะ กันเบิ้ลกันหามเลยวันศุกร์นะคะ ลาวพัฒนาจะมายังไงเนาะนะคะ ให้ไปที่ 890 นะคะ 890 เลขวันพระเลยนะคะ 88 85 86 นะคะ 98 95 90 นะคะ 08 นะคะ 08 นะคะ 95 แล้วก็ 06 ค่ะทุกคน 08 07 นะคะ 9654 นะคะ 890 896 850 856 นะคะ 590 596 895 แล้วก็ 860 นะคะ เป็นยังไง ยังใช้กันอยู่ไหมเนาะนะคะ ยังดูกันอยู่ไหมนะคะ ยังมีผู้เบิ่งอยู่บ่คะ ยังมีผู้ไปอยู่บ่ <laughs> บ่ไปจังใดแอด ว่าซั่น แต่ถ้าวันไหนมีลาวพัฒนากับรัฐบาลไทยชนกันนะคะ แอดก็ไม่ไหวจริงๆนะคะ วันนี้ก็รีบลงให้ FC นะคะ จะได้สรุปรัฐบาลไทย เอ้ย ลาวพัฒนานะคะ โอ้ย แอดก็หลงหวยหมดแล้วนะคะทุกคน สมองเอ๋อหมดแล้วค่ะนี่ โอ้ย หลายหวยหลาย ทำหลายหวยเกินนะคะ ลาวพัฒนาฮานอยไทยนะคะ เอ๋อเลยค่ะ บางทีก็เรียกชื่อหวยผิดนะคะ บอกแอดได้ แจ้งแอดได้นะคะ ใครที่สอบถามอะไรมานะคะ เดี๋ยวแอดไปตอบคอมเมนต์เด้อค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวแอดไปกินข้าวกินน้ำไป เดี๋ยวค่อยไปตอบคอมเมนต์นะคะ ก็นี่แหละค่ะ มีอะไรก็ฝากไว้ได้ค่ะ ฝากไว้ได้นะคะ หาสมุดอยู่แอดก็ได้ เอาแคปไว้ดูเลยนะคะ นั่นเห็นบ่ ปากกาผิดอีกแล้ว <coughs> พอได้ค่าปลาทูกันไหม เอ้า นี่แอดอ่านไปฮอดไสละบาดนี้ 807 นะคะ 5694 เนาะ พวกนี้ก็เป็นตัวตารางนะคะ ตารางเลขชุดที่จับให้นะคะ เราจะจับให้ทุกชุดนะคะ จับให้ทุกวันเลยนะคะ ถ้าแอดที่ทำแนวทางนี้เนาะ โอ้ย มันไปเรียงเลยเนาะ รัฐบาลไทย แอดนึกว่ามันจะขึ้นเลขสูงนะคะ เห็นแนวทางเล่นทั้งวันให้เลขสูง ที่ไหนได้มันไปสูงหุ้นเนาะ มันไปสูงหุ้นนะคะ แอดก็นึกว่ามันจะไปสูงเหมือนสูตรนี้นะคะ เหมือนสูตรเล่นทั้งวันนี่เนาะทุกคนเนาะ แอดก็ปวดหัวเถอะวะ อ่ะ นี่ลองดูค่ะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางช่องนะคะ สิได้ปังๆ หลายๆ เนาะ นี่แคปเลยนะคะ ท่านที่อยากสนับสนุนช่องนะคะ สนับสนุนได้เรื่อยๆ เลยนะคะ สมุดปากกานะคะ สมุดปากกาเนาะ สมุดปากกานี่เราใช้เยอะนะคะ อันนี้เด้อ ตามนี้เลยจ้ะ ท่านที่อยากสนับสนุนนะคะ สนับสนุนสมุดปากกานะคะ เอาไปหมานๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ทุกการสนับสนุนมานะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังเนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางนะคะ ที่ทางช่องนำเสนอไปเด้อค่ะ ให้ปังๆ เด้อจ้ะ โอ้ บ่แม่นสิดับบ่อยู่บ่เนาะ เอา สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ